คนที่ไม่ควรไว้ใจมักจะมีนิสัยแบบนี้บางอย่างที่ทำให้เราเกิดความไม่แน่ใจ หรือรู้สึกไม่ปลอดภัยในการมีความสัมพันธ์กับเขานี่คือลักษณะนิสัยบางประการที่อาจเป็นสัญญาณของคนที่ไม่ควรไว้ใจนี่คือลักษณะนิสัยของคนที่ไม่ควรไว้ใจอย่างละเอียดที่สามารถสังเกตได้จากพฤติกรรม และการกระทำของเขามีลักษณะเก้าข้อให้สังเกต เริ่มที่ข้อหนึ่งพูดโกหกบ่อยนิสัยนี้ คนที่พูดโกหกบ่อยๆมักจะบิดเบือนความจริง เพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่เขาทำตัวอย่างพฤติกรรม พูดถึงเหตุการณ์ที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง หรือพยายามทำให้คนอื่นเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นจริงเช่นโกหกเรื่องเวลาหรือสถานที่เพื่อให้ดูดีขึ้นทำไมถึงอันตราย ถ้าคุณเจอคนที่พูดโกหกบ่อยๆ จะทำให้คุณไม่สามารถไว้วางใจคำพูดของเขาได้เพราะคุณไม่รู้ว่าอะไรจริงหรือไม่จริง สอง ไม่มีความรับผิดชอบนิสัยนี้ คนที่หลีกเลี่ยงการรับผิดชอบหรือไม่ยอมรับผิดเมื่อทำผิด ตัวอย่างพฤติกรรม เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมักจะโยนความผิดให้คนอื่น หรือไม่ยอมรับว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้อง ทำไมถึงอันตราย คนที่ไม่ยอมรับความผิดพลาดจะไม่สามารถเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองได้และมักจะไม่รับผิดชอบในการกระทำของตัวเองสามขาดความซื่อสัตย์นิสัยนี้ คนที่พูดหรือทำในสิ่งที่ไม่ตรงกับความจริงหรือไม่ตรงไปตรงมาตัวอย่างพฤติกรรม มักจะพูดแต่สิ่งที่ตัวเองคิดว่าคนอื่นอยากฟังหรืออาจจะเก็บข้อมูลที่สำคัญไว้และไม่บอกความจริงทำไมถึงอันตราย ถ้าคนคนนั้นไม่ซื่อสัตย์คุณจะรู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่อทำธุรกรรมหรือพูดคุยกับเขาเพราะไม่รู้ว่าเขาจะพูดหรือทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองสิชอบพูดลับหลัง นิสัยนี้คนที่มักจะพูดถึงคนอื่นในแง่ลบหรือพูดในสิ่งที่ทำลายความสัมพันธ์ของคนอื่นตัวอย่างพฤติกรรมพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีหลังจากที่ไม่ได้อยู่ในห้องเดียวกันเช่นพูดถึงเพื่อนร่วมงานในแง่ลบทำไมถึงอันตราย ถ้าคนคนนั้นพูดลับหลังเกี่ยวกับคนอื่นเขาก็อาจจะพูดลับหลังคุณเช่นกัน ซึ่งทำให้คุณไม่สามารถเชื่อใจเขาได้ ห้า ผลประโยชน์ส่วนตัวมาก่อนนิสัยนี้ คนที่ทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนอื่นตัวอย่างพฤติกรรมใช้คนอื่นเพื่อบรรลุเป้าหมายส่วนตัวเช่นขอความช่วยเหลือจากคุณโดยที่เขาจะไม่ช่วยอะไรกลับทำไมถึงอันตราย คนที่ใส่ผลประโยชน์ตัวเองมาก่อน จะไม่คำนึงถึงความรู้สึกหรือผลกระทบที่อาจจะจะเกิดขึ้นกับคนรอบข้างหกไม่เคยเปิดเผยตัวเองนิสัยนี้ คนที่ไม่ยอมเปิดเผยตัวเองหรือไม่พูดคุยเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวตัวอย่างพฤติกรรม เมื่อถามถึงสิ่งที่เกี่ยวกับตัวเองเขาจะหลีกเลี่ยงการตอบบหรือเปลี่ยนเรื่องทำไมถึงอันตราย คนที่ไม่เปิดเผยตัวเองอาจจะมีสิ่งที่เขากำลังปิดบังหรือไม่ต้องการให้คุณรู้ ซึ่งทำให้คุณไม่สามารถรู้จักเขาจริงๆ เจ็ด เอาใจคนอื่นมากเกินไปนิสัยนี้ คนที่ทำตัวเหมือนพยายามทำให้คนอื่นนพอใจเกินไปเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ตัวอย่างพฤติกรรม พูดหรือทำสิ่งต่างๆที่ทำให้คนอื่นรู้สึกดี โดยไม่ได้ใส่ใจว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องการจริงๆหรือไม่ทำไมถึงอันตราย คนที่พยายามเอาใจคนอื่นมากเกินไปอาจจะไม่ได้ทำตามความจริงใจ แต่ทำเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ แปด ทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจนิสัยนี้ คนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือมีท่าทีที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องตัวอย่างพฤติกรรม พูดในลักษณะที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง หรือทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเวลาที่อยู่ใกล้ทำไมถึงอันตราย หากคุณรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่ปลอดภัยเมื่อต้องอยู่ใกล้คนนี้อาจหมายความว่าเขามีพฤติกรรม ที่ไม่ปกติหรือซ่อนบางอย่าง และมาถึงข้อสุดท้ายคือข้อ เก้า ชอบขัดแย้งหรือทะเลาะบ่อยนิสัยนี้ คนที่มักจะมีความขัดแย้งหรือทะเลาะบ่อยๆ โดยไม่จำเป็นตัวอย่างพฤติกรรม พยายามหาค่ะอ้อผิดพลาดหรือทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันเสมอทำไมถึงอันตราย การทะเลาะบ่อยๆ หรือขัดแย้งบ่อยๆ ทำให้ความสัมพันธ์เกิดความตึงเครียด และทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยการรู้จักสังเกต พฤติกรรมเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถรักษาความปลอดภัยในความสัมพันธ์และป้องกันตัวเองจากการถูกหลอกลวง หรือทำร้ายจากคนที่ไม่น่าไว้ใจ